สวัสดีจ้าทุกคน เทยทายบอลวันที่ 7 กันยายนคืนนี้นะจ๊ะ เช่นเคยนะ เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอล แต่ละคู่ที่จะเตะ คืนนี้มาวิเคราะห์กันดูว่าแต่ละคู่เนี่ย ผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ก็วิเคราะห์กันล่วงหน้าเนาะของคืนวันพุธคืนนี้นะจ๊ะ วันนี้มีบอลเตะหลายคู่เหมือนกันก็ยกมา 4 คู่เช่นเคยนะ 4 คู่ที่ยกมาวันนี้เป็น 4 คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ คู่แรกเป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็วิกตอเรียพาลเซนนะ คู่นี้เตะ ทั้ง 4 คู่เตะกันตอนตี 2ทุกคู่เลยนะจ๊ะ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของอินเตอร์มิลานแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ของนาโปลีแล้วก็ลิเวอร์พูล คู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์ นะจ๊ะ ก็ทั้ง 4 คู่ที่เรายกมาเนี่ยเราดูสถิติคร่าวๆก่อนหน้านี้ก็คิดว่าน่าจะมีทั้งสูงทั้งต่ำนั่นเองนะจ๊ะทุกคน มาดูกันเลยว่า คู่ไหนสูงคู่ไหนต่ำบ้าง วิเคราะห์ไปพร้อมกัน คู่แรกเป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็วิกตอเรียพาลเซนนะ คู่นี้เตะกันตอนตี 2นะจ๊ะ ก็คู่นี้เนี่ยบาร์เซโลนาเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะอยู่ที่ 40% จากการลงเล่นในบ้านนะ อัตราการชนะจากการลงเล่นในบ้านอย่างเดียวเนาะ 40% การเสมอ 40% แล้วก็อัตราการแพ้ที่ 20% นั่นเอง ก็คือลงเล่นในบ้านมา 10 นัดล่าสุดเนี่ยชนะมา 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 เกมนั่นเอง การลงเล่น 1 2 3 4 5 6 6 นัดล่าสุดเนี่ยก็คือไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะ เป็นการเสมอ 4 แล้วก็ชนะ 2 นั่นเอง สกอร์การลงเล่นในบ้านเนี่ย นัดล่าสุดเนี่ย 4-0 นะ ชนะในบ้านนะจ๊ะ นัดล่าสุด ชนะมา ส่วนสกอร์นัดที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีสกอร์อยู่ 1 2 3 4 4 นัดไม่มีประตูเลยนะทำประตูไม่ได้เลยอยู่ 4 นัดนะ ที่เหลือก็มีขั้นต่ำ2ประตู แล้วก็มากสุดคือ 4 ประตูนั่นเองนะจ๊ะ เอ้ย ขอโทษ 6 ประตูสิเนี่ย มากสุด 6 ประตูนะจ๊ะ ก็ดูได้จากในตารางเนาะ ไม่มีสกอร์อยู่ 4 นัดนั่นเองนะจ๊ะ ตัวผู้เล่นเองของบาร์เซโลนาที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้เราคิดว่านะ น่าจะมี คูเด ฮา คริสเตนเซน บาลเด เดยอง บุสเกต ราฟินยา เลวันดอฟสกี้ เอฟเตเรส ประมาณนี้นะ ก็ตัวผู้เล่นนะจ๊ะ ในส่วนของทีมเยือน คืนนี้เป็นวิกตอเรียพาลเซนเอง อัตราการชนะค่อนข้างดี <coughs> จากการเล่นนอกบ้านเนาะ <coughs> การเล่นนอกบ้านทั้งหมด11 นัด ชนะมา 7 เสมอ 4 ไม่แพ้เลยสักเกมนะ ไม่แพ้เลยสักนัด ชนะมาแล้วก็มีเสมอมาแค่นั้น ชนะมา 7 อัตราการชนะอยู่ที่ 63% และอัตราการแพ้ขอโทษ อัตราการเสมออยู่ที่ 36% นั่นเอง 2 นัดล่าสุดก็ชนะมา แต่ว่าชนะด้วยสกอร์ 1-1 นะจ๊ะ ชนะนอกบ้านเนาะ เกมการเล่นนอกบ้านของวิกตอเรีย พาลเซนค่อนข้างดีนะ สถิติดีเลยทีเดียว ไม่มีประตูเนี่ย สกอร์เนี่ยไม่มีประตูอยู่ 2 นัด ที่เหลือมีขั้นต่ำคือ 1 มากสุดคือ 2 อยู่ที่ประมาณ 1-2 ประตูประมาณนี้นะของวิกตอเรีย พาลเซน แต่วันนี้เนี่ยเจอการคู่นี้เนี่ยบาร์เซโลนาเล่นในบ้าน เราคิดว่าน่าจะแบบ ได้เปรียบกับการเล่นในบ้าน ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งในตอนเล่นในการลงแข่งขันเนาะสำหรับคืนนี้นะ ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 3.5 ถึง 4 ลูกนะสำหรับคู่นี้ เราคิดว่าคู่นี้น่าจะออกต่ำนะ คือเกมการเล่นนอกบ้านของวิกตอเรีย พาลเซนก็ค่อนข้างดีนั่นเอง แต่ว่าประตูอ่ะทำได้ไม่เยอะ แต่คืนนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำประตูได้ไหมนะ อาจจะมีสัก1 แต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยคิดว่าน่าจะมีสัก2อยู่แล้ว อาจจะแบบ 2-1 ประมาณนี้พอใช้ได้ในการเล่นในบ้าน ก็คือวันนี้เล่นในบ้านเนาะบาร์เซโลนาน่าจะแบบได้เปรียบนิดนึง เกมนอกบ้านถามว่าสถิติของวิกตอเรีย พาลเซนดีไหมดีนะ แต่ในส่วนของการทำประตูเนี่ยก็คือไม่ได้แบบหนักหน่วงเท่าไหร่ ในส่วนของสถิติที่ผ่านมาเนาะมีแค่1กับ2ประตูประมาณนี้ บาร์เซโลนาก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะสำหรับการลงเล่น ต้องไปดูในเกมอีกทีนึงคืนนี้นะลุ้นเอา คู่นี้เราก็เลยเชียร์ต่ำนะจ๊ะ เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน3ลูก ตัวผู้เล่นของวิกตอเรีย พาลเซนนะ คิดว่าน่าจะมี จาเมกา สตาร์เน็ก หาได้แค่นี้เพื่อนๆ <laughs> ลองตามดูนะจ๊ะ คู่นี้เชียร์ต่ำจ้า คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะ ก็คู่นี้อินเตอร์มิลานเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะในจากการเล่นในบ้านทั้งหมดเนี่ย10 นัด ชนะทั้งหมด 7 นะ เสมอ 2 แล้วแพ้ 1 นั่นเอง ก็อัตราการชนะอยู่ที่ 70% อัตราการเสมออยู่ที่ 20% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 10% นะจ๊ะ การลงเล่น 2 นัดล่าสุดเป็นการชนะมาเนาะ ชนะในบ้านนั่นแหละ ชนะด้วยสกอร์ 3-0 กับ 3-1 ถือว่าการเล่นในบ้านนี่คือค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ ดีเลยอ่ะ กับอินเตอร์มิลาน ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นในบ้านเนี่ย มีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆ ขั้นต่ำคือ 2 ประตู แล้วก็มี 3 ประตู 4 ประตู 1 นัด อันนี้คือสถิติการเล่นในบ้านเนาะของอินเตอร์มิลานนั่นเอง ก็คิดว่าคืนนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะสำหรับอินเตอร์มิลานนะ ตัวผู้เล่นของอินเตอร์มิลานที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้เราคิดว่า น่าจะมี บาสโตนี่ ดัมฟรี บาเลล่า โบโซวิส คันฮาโนกุล ดิมาโก มาติเนส เซโก ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีมเยือน บาเยิร์นมิวนิกเนาะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ 58% นะ อัตราการเสมออยู่ที่ 25% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 16% การลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด 12 นัดเนี่ยชนะมา 7 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 เกมนั่นเอง ลงเล่น 1 2 3 4 5 6 7 7 นัดล่าสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะ ก็ชนะมาทั้งหมด 5 เสมอ 2 นั่นเองสำหรับ 7 นัดล่าสุดนะไม่แพ้ใครมาเลยนะจ๊ะ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านถือว่าดีดีมากเลยทีเดียวเนาะ ในส่วนของสกอร์เนี่ย การลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด 12 นัดไม่มีสกอร์อยู่ แค่นัดเดียวนะเพื่อนที่เหลือก็คือขั้นต่ำคือ 1 ประตู แต่ส่วนใหญ่สกอร์จะเป็นสกอร์สูงอ่ะ ดูดิเพื่อนๆ5 7 6 5 6 อย่างนี้ 3 4 อย่างนี้ คือบาเยิร์นถือว่า ทำประตูหนักหน่วงนะสำหรับการเล่นนอกบ้านถือว่าดีมากเลยทีเดียว วันนี้คือมีโอกาสชนะ สำหรับทีมบาเยิร์นมิวนิกนะ ตัวผู้เล่นเองของบาเยิร์นมิวนิกคิดว่าน่าจะมี ปาวา เดลิก อูปาเมกาโน เดวี ซาปิเซอร์ คิมมิส โคมัน มูเซียล่า ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ คืนนี้เจอกันเนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 3-3.5 ลูกคู่นี้เราคิดว่าออกต่ำนะ แต่คิดว่าจะเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกนะที่จะบุกมาเก็บแต้มกลับบ้านได้ ต้องไปดูในเกมอีกทีหนึ่งเช่นกัน เช่นเคยเนาะ เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกดูทรงการเล่นนอกบ้านคือ บุกหนักอ่ะ ทำประตูหนักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อินเตอร์มิลานก็อาจจะต้องแบบเบียดขึ้นหน่อยเบียดขึ้นหน่อย ถามว่า ได้เปรียบเล่นในบ้านไหมก็ใช่ฟอร์มในบ้านก็ดี แต่ว่าพอเจอทีมบาเยิร์นมิวนิกก็อาจจะต้องแบบทำงานหนักนิดนึงอ่ะ สำหรับอินเตอร์มิลานนะ เราคิดว่าน่าจะแบบสกอร์ไม่น่าจะเกิน 3 ลูก เราคิดว่าคู่นี้น่าจะต่ำนะจ๊ะ ก็อาจจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่บุกมาเก็บชัยกลับบ้านได้นะสำหรับคู่นี้ คู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างนาโปลีแล้วก็ลิเวอร์พูลนั่นเอง นาโปลีเป็นเจ้าบ้านนะอัตราการชนะอยู่ที่ 58% นะอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านทั้งหมดเนาะ12 นัด อัตราการเสมออยู่ที่ 33% แล้วก็อัตราการแพ้ที่ 8% นั่นเอง การลงเล่นทั้งหมด 12 นัดชนะมา 7 เสมอ 4 แพ้ 1 เกมนะ การลงเล่นทั้งหมด 12 นัดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวเพื่อนๆ ฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีมากๆนัด 1 2 3 4 5 10 นัดหลังล่าสุดก็คือไม่แพ้ใครมาเลยนะเพื่อนๆ คือแบบไม่แพ้เลยอ่ะ นัดล่าสุดเป็นการเสมอมานะ 1-1 ในบ้านนาโปลีนะ ส่วนของสกอร์การเล่นแต่ละนัดเนี่ยขั้นต่ำคือ 1 ประตูนะไม่มี blank นะ ก็คือมีสกอร์ทุกนัด ขั้นต่ำคือ 1 ประตูมากสุดคือ 10 ประตูเพื่อนๆ 10 ประตูต่อ 0 ด้วย คือแบบฟอร์มการเล่นในบ้านดีนะดี <coughs> 1ประตูก็มีไม่กี่นัดที่เหลือก็จะเป็น2 3 4 6 10อย่างงี้ ในส่วนของตัวผู้เล่นเองของนาโปลีนะที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้นะเราคิดว่าน่าจะมีดีลอเรนโซ คิม รามานี ซีลินสกี้ซัมโบแองกิซ่า โรบอตกา ประมาณนี้นะ ทางทีมเยือนเนี่ยเป็น ฝั่งลิเวอร์พูลเนาะก็อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะจากการเล่นนอกบ้านทั้งหมด10นัดล่าสุด อัตราการเสมออยู่ที่ 20% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 20% ก็คือ10นัดเนี่ยชนะมา6เสมอ2แพ้2นั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยของลิเวอร์พูลไม่ค่อยดีนะ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้เอเวอร์ตัน เสมอขอโทษทีเสมอเอเวอร์ตันมา 0-0 นะ ก่อนหน้านั้นก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ 2-1 4นัดหลังเนี่ยคือไม่ชนะใครมาเลยอ่ะกับการเล่นนอกบ้านนะกับการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลนั่นเอง เนี่ยเอเวอร์ตันเพิ่งเตะไปวันที่3นี่เอง ที่ผ่านมาเนาะ เสมอ 0-0 นะ เตะกับเอเวอร์ตัน ในส่วนของตัวผู้เล่นสกอร์ ของลิเวอร์พูลเนี่ยกับการเล่นนอกบ้านของแต่ละนัดเนี่ยไม่มีสกอร์อยู่ 1 2 เป็น0อยู่2นัดนะที่เหลือก็ขั้นต่ำ1ประตูมากสุดคือ6ประตู นะจ๊ะ วันนี้อาจจะต้องแบบ ดันหน่อยอะลิเวอร์พูล ในส่วนของตัวผู้เล่นเองที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ของลิเวอร์พูลเราคิดว่าน่าจะมีอลิสัน อเล็กซานเดอร์ อาร์โน ฟานไดค์ โรเบร์ตสัน เอเลียส ฟาบินโย อาร์เธอร์ ซาร่า นูเนส ดิอาร์ตนะประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับตัวผู้เล่นนะ เราคิดว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยวันนี้เนี่ย ทางนาโปลีเนี่ยน่าจะ <laughs> ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านเนาะฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดี น่าจะเปิดบ้านเก็บชัยได้คิดว่านะใครเชียร์ลิเวอร์พูลก็ลองลุ้นดูคู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดไปที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเราคิดว่าคู่นี้น่าจะออกสูงนะ น่าจะมี3ลูกอยู่แล้วไปลุ้นลูกที่4คิดว่านะจ๊ะตามนี้เลยไปดูคู่สุดท้ายกันคู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์นะคู่นี้ก็สเปอร์เป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยสูงมาก 80% อัตราการเสมอเป็น0แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ 20% ก็คือลงเล่นในบ้านทั้งหมด10นัดชนะมา8เสมอ0แล้วก็แพ้2เกมเท่านั้นนะ3นัดล่าสุดจากการเล่นนอกเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็คือ ชนะรวดมา มี 4-1 1-0 2-1 นะสกอร์ ในส่วนของสกอร์เองเนี่ยแต่ละนัดที่ลงเล่นก็ <coughs> blank อยู่ 2 นัดนะก็คือเป็น0อยู่ 2 นัดเองที่เหลือก็มีขั้นต่ำ1ประตูมากสุดคือ5ประตูนะจ๊ะ5ประตูเนาะ ตัวผู้เล่นเองที่คิดว่าจะต้องเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ของสเปอร์นะ เราว่าที่หาข้อมูลมาได้ก็น่าจะมียอริสนะ ไดเออร์ เอเมอร์สันฮอยเบิร์ก เบนตันคู เปริซิสริชาร์ลิสัน ประมาณนี้ สำหรับทีมเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์นะ สถิติจากการเล่นนอกบ้านทั้งหมด10นัดเนี่ยชนะ4นัดเสมอ2นัดแล้วก็แพ้4นัด อัตราการชนะ 40% นั่นเอง การลงเล่น2นัดล่าสุด3 4 4นัดล่าสุดก็คือไม่แพ้ใครมานะก็2นัดล่าสุดเป็นการชนะมาทั้ง2นัดเลยชนะนอกบ้านชนะด้วยสกอร์ 3-0 กับ2นะ นัดล่าสุดนี้ชนะโอแชร์นะ 2-0 ฟอร์มการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแต่ก็เริ่มดีขึ้น ทรงๆค่อนมาทางดีขึ้น <laughs> นะสำหรับโอลิมปิกมาร์เซย์นะผลของสกอร์เนี่ยไม่มีสกอร์จาก10นัดไม่มีสกอร์อยู่2นัดนะ blank อยู่2ที่เหลือก็ขั้นต่ำ1แล้วก็มากสุดคือ3ประตูนะจ๊ะ คืนนี้เนี่ยเจอกับสเปอร์เราคิดว่าน่าจะเบียดเบียดกันนะสำหรับคู่นี้เนี่ย ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเราคิดว่าคู่นี้น่าจะสูงแหละ อาจจะออกมาหน้าเสมอ 2-2 อะไรเงี้ยสำหรับคู่นี้นะ ใน ส่วนของตัวผู้เล่น มาร์เซย์น่าจะมีโลเปส เอเบมบ้า บาลอตตี้ โคลาซินัก เกนดูซี่ เกอร์สัน ซัวเรส ประมาณนี้นะจ๊ะ คู่นี้ในเว็บเปิดมา 2.5 ถึง 3 นะ เราเชียร์สูงนะจ๊ะ เราคิดว่ามีขั้นต่ำ3ลูกอยู่ละ อาจจะแบบอย่างที่บอกออกมาหน้าเสมอ 2-2 อะไรเงี้ย ลองตามดูนะ คู่นี้สูงนะ มาสรุปให้ดูอีกทีนึง ก็ทั้ง 4 คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะจ๊ะ คืนนี้ทั้ง 4 คู่ที่เรายกมาเตะกันตอนตี 2ทั้ง 4 คู่เลย คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็วิกตอเรียพาลเซนนะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 3.5 ถึง 4 ลูก เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ เว็บเปิดมาสูงมาก แต่ก็ไม่แน่หรอก แต่ความรู้สึกเราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 3 ลูก ที่เราดูนะ ที่เราดูไปดูวิเคราะห์มาคร่าวๆแล้วเนี่ย คิดว่านะ ในส่วนของคู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของอินเตอร์มิลานแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะ ก็ เว็บเปิดมาที่3ถึง 3.5 ลูกเราเชียร์ต่ำเช่นกันนะจ๊ะคู่นี้นะ คู่ที่3เป็นคู่ของนาโปลีแล้วก็ลิเวอร์พูลคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเราคิดว่ามีขั้นต่ำคือ 3 ลูกอยู่ละ ไปลุ้นลูกที่4เอา ก็คิดว่าน่าจะสูงนะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์นะ คู่นี้เตะ เว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเช่นกัน ก็คิดว่าน่าจะสูงนะ คิดว่าน่าจะออกมาน่าเสมอนะสำหรับคู่นี้ 2-2 อะไรประมาณนี้ ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชม สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณมากแล้วก็ฝากใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วย <coughs> ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า